อยากมาทำงานที่สวีเดนต้องเริ่มยังไง คลิปนี้มีคำตอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ ประเทศสวีเดนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่หลายๆ คนอยากมาสัมผัสบรรยากาศ และอยากมาท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นความฝันของใครหลายๆ คนที่อยากย้ายมาทำงานอยู่ที่นี่ เนื่องด้วยธรรมชาติที่สวยงามและสวัสดิการรัฐที่ดี แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการจ่ายภาษีที่สูงเป็นอันดับต้นๆ ของโลก ข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นประโยชน์กับคุณได้ไม่มากก็น้อย เราไปเริ่มกันเลย 1. เริ่มหางานและผู้ว่าจ้าง สิ่งแรกที่ต้องทำคือหางานให้ได้ โดยเฉพาะถ้ายังไม่ได้อยู่ในสวีเดนนายจ้างจะต้องเป็นคนออกจดหมายเสนอการจ้างงาน Job Offer ให้เพื่อใช้ในการยื่นขอวีซ่าทำงาน เราสามารถหางานผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานของสวีเดน arbetsförmedlingen.se หรือเว็บไซต์ของบริษัทจัดหางานทั่วไป เช่น Indeed.com 2. ขอใบอนุญาตทำงาน เมื่อได้งานแล้วนายจ้างจะช่วยส่งเอกสารให้เรายื่นขอใบอนุญาตทำงานกับ Migrationsverket หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดน เข้าไปที่ migrationsverket.se แล้วทำตามขั้นตอนออนไลน์ได้เลย ในนั้นจะบอกชัดเลยว่าต้องมีอะไรบ้างเช่นสัญญาจ้างงาน หนังสือเดินทาง ประกันสุขภาพและอื่นๆ 3. รอผลการอนุมัติเตรียมตัวเดินทาง จากนั้นก็แค่รอผล ถ้าอนุมัติก็เตรียมตัวบินมาทำงานที่สวีเดนได้เลย แค่นี้เลย ฟังดูง่ายแต่ต้องมีความตั้งใจในระดับหนึ่งด้วย เพราะระบบสวีเดนค่อนข้างชัดเจนและเป็นขั้นตอน ใครมีความฝันอยากทำงานที่ต่างประเทศ สวีเดนเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ